สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัดสูขูู่ขคนนี่กัอยู่ไหอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเลยเอาออกมาจอบหน้าเนาะใา้มือกันนะพี่น้องเลยอ่าหนำห้ากระบอกน้ำถั่วมังย่าเนี่ยเนาะพอดีเป็นสองหลอดพี่น้องเลยน้ำถั่วหน้าบ่อเอเพราะว่าตอนแรกกับถั่วเป็นทิศพี่เนาะคิดว่าเขาสิตายมันกับบตายพี่น้องมาเมื่อวานมาซื้อนี่กับฝนตกนักเออเออถั่วอีกพี่น้อง กระลังใส่พุยสองสอบเนาะกำลังใส่พุยบาดในมือหนึ่งสองมือพ้นเพราะว่าตกตรงมาห้ำพุยห้ำเขาน้ามั่วมออกแกงใครเนียแต่มถั่วมบาเฮงเนาะมันถวมม่วประมาณมือหนึ่งสองมือเนี่ยมันกินเส้าเดี๋ยวงอกินทะเลน่ะนี่งามนะวโหแงวขึ้นแน่แล้วที่ ยังหักไว้แน่พี่น้องเพราะว่าถ้าปัญญาคนนี้สิเอามา3เอาเท่านี้น้ําเต็มให้นะเบิดเนาะโอ้ยถ่วมังงานี่พี่น้องแนมัน่วบ่เฮิกมือนึง2มือมันก็บกลงเนาะุยไปเบิดสิได้ใส่ปุ๋ยใหม่อีกรอบที่2เลยนี่พมีมีบางให้อยู่ก็ให้นี่เนาะ คือสีน well, we ้ำท่วมใบโกโม่เลยพี่น้องให้นี่หัวมันก็แดงแน่มันเป็นแกเขียวคือสุ่มนะเขางามงามพี่น้องเลยโมมี่มองว่าก็คือปีกาย่เนาะปีกายยังมาด้สามในโรกหงาพี่น้องปีนี้หงาบ่มีพ่อดีพี่น้องเลยมึงดินี่แต่เขาไอต่อยด้วยตัวที่บ่อเอบานเสริมใส่เกิดมาเบิดแล้วเนาะนี่แหละหัวที่บ่อเอมาเห็ดกับระบาบมาเนาะเพิ่นมาเห็ดซอยบ่อเอ สองห่าวทางไหนก็เป็นอ่าเอางาไผ่ทึบเนาะทางในนะงาไผ่ทึบมันก็แกะคัดได้อีโลน้อยหนึ่งพี่น้องเลยกับบางงวตัวไอเก่งๆกับหลดเนาะโลดหลอดเอามากลับมาเข่าคือเก่าบัตเนี่เดือดงัวกินงออยังกับประมาณนี้แหละแต่เรื่องตรงไหนจอบกมาจอบให้จอบหน้าจอบงัวได้พี่น้อง เรื่องท่านก็ขี้เคียวตัวทีงอกรินนะไปไปพาไปเบิร์มันยังได้สำหดัพอมันเกิด,ดนะบอเนาะคิดว่ามันสิตายพี่น้องเลยตัวงอกรินฮะคิดว่ามันสิเปื่อยไปแห้งงามกว่าเก่าเนะาะเพราะว่างอกรินหลาเขาก็เอาุูยมาบานใส่แห้งแต่กอแตกแนงพี่น้องเลยงามขึ้นกว่าเก่าเนาะวู้เสียงกบเสียงเขียดห้องพี่นอ้องก็ถือว่าสุดยอดเด็ดบ้านเขานีิเนาะ นั่งุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องถือว่าเป็นครั้งแรกปีแรกเนาะที่บอเอเหดด้วยตัวเองพี่น้องเห็ดหน้าเนาะเดิมฝึกฝนตัวเองไปเดี๋ยวเนาะบ้านเอาบ้านพุยี่บ้านยังกะลองเบิังซีมือตัวเองเนาะให้นี่งามงามพี่น้องสำตะกะบุ่งตีบอเอบ้านตืมใส่ที่เป็นทีบุ่งตีผู้อาตุ มันขึ้นคิดว่าตอนหนาวถั่วมันสิบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยอดขึ้นแล้วสกัดจนโมมี่หดมองกระปูสีย่างเมืองทิ่อย่างน้มันนาโพดนี่แหละเพราะว่ามันสิบ่แตกนอกเนาะสิบ่ไอ้เข่าลายามื่อกีนก้น,นอทันทีนี่แหละซ้อมให้ตะกะนี่ลกไปลำนี่ก็ะไรไล่เติบเลยพี่น้องจกซ้อมตะกะหัวได้นี่ให้นี่โอ้หอมเข่าดีพี่น้องเอ้ยหอมหอมหอมก,กินดินกินเข่านี่ มันยังมีอยู่บางบางไฮเนาะแต่สีน้อยนักสีเห็นแบบเป็นอ่าเป็นบางๆแนวนี้ยังมีอยู่มีแต่ว่าลกคอยสามไปสามมือแต่น้อยเนาะคิดว่ามันสิบวเกิดสะมวันที่น้อสิตายป้าตัวมันเกิดมาแล้วแห้งแง่บางนี่มีตีใบบอกเขาแงเขาแง่หนึ่งนี่ห้อยงอกกินพี่น้องแมนเวัดซุ่มนี่ง้อยกินแต่ก่อขึ้นมาแห้งแง่ นี่ซ้ำให้นี่เจอหนักนี่กินจนเกี้ยงจนจำมันก็ยังกลับมาคืนพี่น้องยังกลับมาเคียวงาม่เนาะตัวนี้อุ้มแห้งงามตัวนี้ป้าทุกพี่น้องเยขาเบาเอขาเขาไอร้อนยังบริเทียบได้ซสำนี่ไอ้ร้อนบานพุยเท่ไรเรอะป่ะสีหนาคาหนาขาไม่งอไม่ไหมมันรุ้งเขาก็เถึกอยู่เบาเอบานตะพุยเนาะคือถือว่าสุดขุมสุดอันนี้เด็กพี่นเนาะไยถือว่างามอันนี้บริเทยบองตัวเองได้พี่น้อง โอ้น้ําหัวนี่นี่นມ่มันหัวอยู่นี่กระปูขุดโอสะพอบ่มีน้ํให้ อีกสิมาหัวอีกซะปีนี้กะกุกงแมงกุกตัวกัดบรายเนาะสิเห็นกับหยาบีเอียนทั้งขางแค้มให้นี่พี่เนาะหยาบีเอียนนี่มันเกิดขึ้นง่ายๆเอานี้ให้นี่แหละซุปนี่แหละพี่เนาะสามไห้นี่ที่ว่าถือก็กินขมือขมือนะมันแตกขึ้นมาแห้งงามเอาเบิ่งให้แค้มปลาตัวนี้มันจะเป็นจ้าไดน น้ำพากระบกน้ำถ่วมพี่น้องเลยสองรอบละอู้หนุ่มใหม่ไม่จักฮะเดี๋ยวเรื่องหนุ่มใหม่เต็กขึ้นมาแล้ป๋อฮึอูวูลองยินพี่น้องอ้าวทุกเดี๋ยวถืขุดเมื่อก่อนเดี๋ยวได้ใส่ยเงินคักๆพี่น้อง เออเอ้ยนองไงเนี่ยเออเ,อ,อ,เ,อ,อ,เอ,อ้นี่นี่นี่มีอิวจักนี่นอา้าน้องดินพีมั้งเนี่ยเข้าจนฝุ่นดิสาดนอไง่ายนอนดีสับเมื่อต้มก็เสริมสาบมันขำเนี่ย ับเอาตัวน้องดินมาจักเสียมแต่ทางพังไทยจะเอือนได้ไรกับวัชร์เนาะเพราะว่าทางพวกเราเกิดนอนนั่งหรือว่านั่งดินพี่น้องที่เป็นผลบุตรดิบดินเนาะเออเนี่ยตุ่มแซ่บมเสยด้พี่น้อง หน่เลยหรุ่มีนอิ่วจักเลยเอ่อเอาน้ำคัดตั้งใจมาหานี่ยกล่ายได้พี่นอตัวแหนมนีม่แนบนองดินเกิดโอ้อ่อนเป็นอ่อนหางเลยเป็นต่อมจ h เจวกะปีน่ะน้ำพริกกะปิเข,า,า,ขาว่ะมม่กะเขากันขึอ้นยังนี่ โอ้โห่ไงนะตัวนี้เนี่ยเอาเนี่ยใส่มาเลยนี่เนาะนี่พี่อนเราปลาทุกข์ขำเขาเดี๋ยวสวนึ่งก่อน อู้เบืองนะกะมี่ป้าทุ่งแห่งไงพี่น้องเบืองนะนี่หอยงอเขีนมึงทีหมุนบมดทั้งคนเหยียบนั่มงออกินน้่มพี่น้องปึ๊บูห่างเขาสวนอู้นอนี่มันก็งาเนึ้อข้นมาเลยเฮ้ยจนเหี่ยวพี่น้องเลยอยู่นี่ lấy tập bài vào Nè Nhìn theo điên tạch tẽ nó cứ suy nghĩ Như này cái nó Tôi nhìn thấy nó phải nào Thế nó bị điên mà nó, ta có nó nhảy tớp lên Nó còn như thế nào ปามขึ้นโหเว่มห้าสองสามหมื่นเลยพี่นนองตัวนี่มาสิบวอลได้หน่อแนเลยหน่อใหญ่ดีนีน่ แกงหนึ่งเด้อนี่ไปเดี๋ยวงางไปเลาะบนเขาอีกพี่น้องเอ้ยมีแต่ซ้ำหายซุกนี่แหละพี่น้องที่ถึอก็เกินนะลา,ลายนะแต่มันก็แตกกลับมาคืนเนาะแห้งงามกว่าเก่าพี่น้องเลยแต่กอแตกหกักยังโผลงขึ้นงามงามเคียวตุ่มอยู่เบื่อ,หอแห้งนะสัมตะกะหน้าโพดกบดีบบเด้พี่น้องที่เคียวงามพี่น้ แล้วนี้มุ้ยไปเที่ยวของเบาเอเหมืนบาเบาเอขี่มุ้ยด้วยว่ามานอย่างตัวเองพี่น้องเลยงลามาดีใบกงลงครับบุกขาวของพี่ผูมันได้กาะดงามแดงพี่น้องเลยหมอนแต่เป็นที่ต๊ะพเนาะถือว่าสุดยอดแหละแดดซะก็ได้เข่างเข่ามาซองมึงตัวนี้ก่อน มันหกลายเลยกท็ที่ถือไพ่ใหม่ไงเพี่น้องมันจิมักมีหน่อใหม่บุตรต้องแนบมหนักบ้าบุตรสวกคือสีเห็นอยู่นี่คือคืออยู่ได้ด่าโอ้ ngồi kín bớt sụm này hả các ngã nào đứa đi này mình sẽ khuẩn bản vì này mới phải à, làm cho khuẩn mình sẽ bán bớt sụm đúng điên cực kệ น้องดินอีดีพี่น้องเดี๋ยวเวียนมาเอาอย่างนี้นี่มันอ่อนหมักนี่ดินใสนี่อ่นอน

ปาทุกพี่นอ้องอู้มาเอาถัานมันอันนี้เว้ยดะไล่ทำทายอยู่ยนนเดี๋ยวน,นอนน่อนี่ก่อนนอนนัง cái này Càng phải tụm, lo, nó hết nó, nó mạnh nhận sẽ Cái mà nhau đẹp mà sẽ นี่โหโน่งไงเนี่ยสองอย่างอีกตัวไหนปลาดิก่อนดวงสุดนี่โอ้ขอสับไปบ่ได้สุดนี่น่งไงเนี่ย รถมึงยังโมเมน Mà thử móng cầu rồi, si, ừ. cò điều phe nào, một, hai, ba, bốn, năm, sáu, sáu nỏ bao nhỏ bảo a, này, làm cò này cò. ว่าน้อไม้ยามนี้มันบ่อึดเนาะกินกระแสบตบนี่หอมๆผู้นี่บ่มีวนนี้จ้ะหึแม่นไ้นี่นี่พี่น้องเนาะนี่ติปาโตข้าจุพูน นี่ละที่ตามหาเขาโผล่อ่อนโผลป้านนี่นี่นอนรังดินบ่อึดพี่น้างบ้านบ่อเอหน้าบ่อเอเนาะมันเป็นปลาไผ่เีอยมีจุจจกบดะ นี่จะเป็นเทียงเก่าเบาเอพี่น้องที่ถือไพ่ใหม่เนาะแต่ปีพอน่อนอยางนี่ละนี่ก็จิบเก่าแปนบัดด่าโอ้หน่องไงนู่ดุมผ่านมาให้มีจะมีดินสายพี่เนะอะเฮียด้วยมัน <c oughs> ขามมาได้ก็ได้เอาซ้ำในเช้าก่นอนเนาะหาพอได้แกงเลยต้ม khẩu nhã quá. Thật mịn độc này đi. Can ca khẩu bao ê. Nè, tụi chim nó ăn mình cắt dăm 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 phi nó. เห็นบ่? có เออนี่คือกินไม่ไหมได้นี่โอ้มากินของประไรเดยเข่าอี้ะพี่น้องเอ้ยนี่แมนบอกโมเมนบ์โมเมนงามงามึง,มมงดิบาก็ง่ามเลยมีแต่แห้งงามตัวทิว้งหัวกินไก่แห้งงามพมี่น้องมันแตกออกมา Để nhà không con còn con đi con Mị yếu nổi nổi này Ôi oh, mì sữa thì nó nói như này như nhảy nè Hạc sáp cả tốt nạm tùm nữa đó hả Bác nhảy sao Nó nong đến con nó Ôi oh, ổn, ổn. มีสนเนาะน่อนางดินที่เสียบที่สุดในหนอใหม่หนะพี่น้องฮึบหลายต๋อเท่านี่เต็มแนวมีแกงหนึ่งตบหนึ่งเดือกินเพื่อนบ่อเอก็ถือว่าหมดได้ห้านาคไปได้พี่น้อง มาอย่างมาแถวหน้าก็พอได้กินอยู่เนาะพอได้กินได้แกล้งน้องใหม่น้อมีนี่ก็พอเนี่เอาลายได้เดี๋ยวพ่าอย่างเราเป็งทุ่งนามีให้นี่กันักคือการเพลาะที่ถืองัวกินแต่มันกระแตกใบแตกงาขึ้นมาเนาะงาคือเก่าแต่ละปีนี่ให้นี่บดได้คยงานทีเถื่ออะไรเพลาะ ว่ามันมีหยาลายแล้วกัทั้งหยาทั้งโองามเนาะหนามโมหนามออยู่มันไก่ห่วยแน่มันอยู่นู่นแน่เนาะหนามออยู่ก็ได้มีแต่หยาพี่นี่มุ้ยหดหยาพี่น้องมีแต่เขาไอ้ต่อยกะซิ้อไม้ยาบมกไม้พี่น้องเลยพระพี่น้อง MC ทุกคนมาเมืองบรรยากาศงามละแง่งามเขาเนาะมายามเขามาจอบให้จอบหน้าพี่น้องก็ที่บางแงมานสมควรทื่อ่าภูมิใจเลยพี่น้องเลย เจอให้ตังใจเห็ดอียังนี่มันก็ไหลพ้นออกมาแบบดีเนาะมันกะทิว่างามคักคือบาภูมิใจคนไกลไปไกลมาคือแบบไหนพี่น้องสาวบ้านเที่ยวหน้เบิดบ้านเนาะบ้านนั่นไงเที่ยวหน้าบอเอีเบิดบ้านยางทางนี่พี่เนาะไงยางไกลไปไกลมาโอ้ยเขาโตขึ้นอามแท้เขาโตขึ้นนี่แท้คักแท้ไหนเต็มๆทงพี่นเนาะไยที่ว่าแกงนี่กัดกินสองขวเหือนผู้สองขวบขวะผู้มแต่น้อนไงมีแต่น้องดินเอวยต่อยพี่น้อง หอมอันนี้พี่น้องเอ้เข่าเนี่เข่าขาวเนาะบ่เอใส่เข่าข,ขาวจัด <c oughs> <t> ุ้ยใสุ่้ยกะจางไว้น้ำหนักเนาะเพราะว่าน้ำพ่นโต๊กน้ำถ่วมอีกเนาะเพอทีเป็นซองเถื่อพี่น้องเอ้หน้ำถ่วมหน้่เอมันต้องมีเถื่อสามเนาะหน้ำปลาลงหน้ำเดือนอ่าเดือนเก่าเดือนเก่านี่พี่น้องเดือนเก่าเรถจิบนี่พ่นจิตโต๊กหน้ำจิตถ่วมเนาะเขาว่าแต่ละปีต้องมีแนวหนาโน่นเนาะพอหน้าใบเอ็นเป็นตั้มโต๊กใบเดียวน้ำมันก็ท่วม นี่ตรงนี้รอบสามนี่อย่าให้มันถิ่มสวงเนาะคนตกตัว,วัวปีใดอย่าให้มันถิ่มสวงแบบเด็ด,ด,ดๆนะพี่นเนงเป็นเดือนเป็นยังค่ะอย่างนั้นก็อุ้คือกันแหละด,ดิมีแต่ไฮของงามโอ้สุดยอด นี่ให้เต่ามาหางนี่ขึ้นเบิดพี่น้องนี่เต่วมาหางสุดตัวนี่แต่เป็นขึ้นมันก็จะขึ้นคือสีงาดไม่รนะ้อนซ้ำนี่หน้าไอร้อนก็ซ้ำนี่พี่น้องตามที่คนเที่ยวไปทเที่ยวมาเขาว่าซ้ำนี่กับพอดีแต่เพื่อมันแตกก็แตกยังขึ้นเนาะเพื่อให้แนวนี่สิเป็นเขาสิเป็นอ่าสิเป็นมาครับน,นะพี่น้อง แยวนี่ห่างๆแน่กระยามันเนาะแล้วก็ขึ้นได้ละขึ้นอยู่ที่พอเอ็ดหัวไหวหลอดไม่เบิดแถวนี้หลอดไม่เบิดสองเซนก็ถือว่ากันได้น้อยหนึ่งเนาะจากร้อยเปอร์เซ็นต์คือดูอาย่กันได้อยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามันเห็นเขางามหรือว่ามันยำอยู่วหิวมันโดดก็ได้หมุนเขาก็ได้พี่น้อง เหยียดห่องเลยขึ้ปปนปนฉีตกนี่บางทีมืดมาหนิทางผู้ไปเดินทางกลัปชิยหางไปทางนะแล้วก็นยางเลาะเมื่อนาะเพราะว่าสิบเปอร์มึงน้องดินอยเท่านั้นพี่น้องมันเป็นดินทรายมันคือสีลายงามครูไห้ได้ขอมุกขอบใจวัาสุขุชุกเน้อขีดขนนะเขามาเบิง้งแล้วก็มึงโคตรสนานเบาเอโนอขอบใจไ,ได้ดายเออแล้วก็เมึงกันไปเอวเงี้ยพี่น้องเอ้ยถ้าจะจบคลิปได้นี่ โอ้เสียงกบเสียงเขียดฮ้องอ่ามีหลายคนเพิ่นว่าได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องแนวนี้ผิดทอดบ้านพี่น้องเอ้ยเพิ่น่าทางงไทยเพิ่นว่าสิบ่มีแนวนี้ดแต่ทางายังมีอยู่เด้อพี่น้องข้างามหอมออกมาหน้ากแนวนี้ดพี่น้องเอ้ยังเสียงกบเสียงเขียด้องมว นี่ยให้นน่น้ำซีวกเต้นดนิไปเลื่นทางกับสำนึกดีใจเลยพี่น้องไอ้เขายังบดตายเนาะน้ำถล่วซองหลอบบดตายเนี่ยวบางๆสิเอาพุยมาสาดสีอีกจักบาทโอ้หง่ขักเลยโอาเงี้อันนี้รบบอนี่ปลาบอ นี่นี่ห้นี่นี่เขียวงามงามใบกองหลงพี่น้องเลยหากมีไอ้ผู้หนึ่งเนาะเพิ่นคอมเมนต์มาให้คำปรึกษาเลยว่าให้อ่าแนวทางเบาเอเนาะเพิ่นว่าใบเงีวๆนี่ตัดออกพี่น้องเลยตัดปลายมันออกเนาะเอาไปจักตัดเข่าแล้วก็ใส่เอ็นเอ็นอัน่ะฮะแล้วก็ตัดปลายมันเนะาะเพิ่นว่ามันสีกะงามคือกันแต่ก็สม่ำเสมอกันเนาะสิบ่มีว่า ตัวไรซุกก่อนตัวไรบุสุกกำลังเนาะตัดปลายตัดปลายตัดปลายแต่กับบอเอกอะเออบ่เ,อเคยเห็ดกัดฉี่รองซึ้งซับเป็นไปก่อนเนาะถ้าเบิ่งเข้าเห็ดไปก่อนคอยไปเดี๋ยวไปตัดผิดเพราตายสาวไม่เจ๊ชนะเนาะกับพัฒนาคุณเคยอ่าสูตรแนวนะทางนี่ะโอ้ยหอมแบบกลิ่นแบบขิ้แจ้งหน่อยไปใช้เวทกบแนวถน,นดน บรรยากาศแบบพิอ ụ แบบนอนไฮนอนนานแต่ยังหน่อยพี่นออนองไอหนอมัยเมื่อดาค่าปัดนี่ตบตบแล้วก็เห็ดเจวกะปีเนาะทำริกกะปีนะครับตามากินกี่เขาโฮงหรือว่าเขาซวยนะก็ะสุดยอดยด้ะดิวิวเขากับชีวดเพียงสำนี้พี่นนองเลยแล้วสืบต่อเบืงหานงหนมัยเฮาต่อนี่ ย่างมาทางนี้ก็หวยห้องเปาะบ้านใบเออินห้องเปาะหรือว่านหวยก็จะมีกอไผ่เนาะแคบหวยแคบหวยหน่อยไผ่ยังได้อยู่หน่อยไผ่ป่าเออโอมื่นมื่นยังเลาะไปวยก็ข๊อปมาอ่านในมืดเท่ นี่ก็เป็นดินพงเบาเอคือกันพี่น้องดินเนาะที่มันเป็นป่าป่าไม้อ่าไม้เปื่อยเปื่อยเลือดไม้เปื่อยเข้าไปเห็ดเสาเทียงเห็ดหันเท็ดนี่นะไม,นะม,ม้แข็งๆข็นะลำงามงามแคบหวยหมูมีดอกหกลายพี่นเนาะไอ้หนุ่มกระไดหลายหนุ่ม อุ้ยแมนไปจักนกใหม่ฮะแม่นแม่นจิบเอาเองเนาะจิบดูปเป็นตงนนเอื้อนตรงกรไรเอื้นจิบกระไรโอ้หนามผัดไปเบิดอ่ะ ิปนี้ก็ชีวิตยังง่ายเนาะพี่น้องออกมาจอบหน้าดีวิวหน้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะแล้วกะหาแนวกินแรงเมื่อให้แม่สับหน่อไม้นางดินแล้วกะอันนี้แหละนอนนั่งแนงนอนนั่งแน่นี่แหละเนาะมาตบหรือบมาแกงมาเห็นยังไงพี่น้องเลยตบแล้วกะขวากขวากินเขาเขาหงส์ก็แห้งแสบด่าบิดหัวกินกับน้ำถั่วมบิดน้ำถั่วมกอนหัวกินพอปะมีแต่แนวไปพี่น้อง กี่ปีก็สิขอจบใบเพียงสำนีดเด้อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บเบิ่งโฆษณาหให้เบาเอเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนนะคือว่า,าผู้ใดอยากซัพพอร์ตอีกท่านนึงก,ก็กดซูเปอร์แจงมาก,กได้พี่น้องเลยเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ไหลาจากการเบิ่งโฆษณาของพี่เนาะกันเนาะเบิ่งให้ยเบาเอสวงนี้กาสวงเงินบวกขึ้นพอดีพี่น้องเลยโอ้ยหชอบบังดอกชอบบังดอกเงินบวกขึ้นพอเดียน สองเดือนนะมันรุ่นทันออกนี่เดือนบางพนเข่าไรอยู่ลอยปลายเนาะลอยกูเรียนต้องเป็นเงินไทยกับประมาณนซื้อสองพันกว่าบาทเนาะไปไอ้กระไรเดือมกดติดตามเบาเอพี่น้องหายเป็นหอดหนึ่งหมื่นศับท์ใบเนาะแะครับเืมเมืองโฆษณาเนาะพฟกันคลิปหนาพี่น้องมาหาเสียเงี้ยสิไปใช้เนาะวันนี้ก็ไปเอารถขึ้นซอยไอรอนเบิดมือบ้านนี่ก็เบิดมือเนาะรุ่นทันออกแล้ว เราขึ้นไล่หมืแบบคำนี่คนบนตรตกมันแหงไปบบ๊ายาย